ดูคุณหญิงย่าไม่ตกใจเลยนะคะ ที่รู้ว่าพิมพ์เจอพินัยกรรมฉบับจริงแล้ว
ก็แค่เจอพินัยกรรม จะต้องตื่นเต้นอะไร
จะแน่ใจได้ยังไงว่าพินัยกรรมฉบับนี้เป็นของจริง แกไม่ได้ปลอมมันขึ้นมา
งั้นก็คงต้องถามคุณหญิงย่าค่ะ ว่ามันปลอมหรือเปล่า เพราะว่าคุณหญิงย่าเนี่ยดูจะชำนาญเรื่องอะไรปลอมๆ ว่าไงคะคุณหญิงย่า พินัยกรรมฉบับนี้ปลอมหรือเปล่าคะ เอ๊ะหรือว่าเราจะส่งไปให้ตำรวจตรวจสอบดี เพราะถ้าพริมปลอม พริมยอมเข้าคุกค่ะ แต่ถ้าฉบับที่คุณหญิงย่ามีมันปลอมอ่ะ คุณหญิงย่าก็ต้องเข้าคุกเหมือนกันนะคะ
ยายพริม
รบกวนคุณหญิงย่าช่วยบอกทุกคนด้วยนะคะ
นั่นเป็น ลายมือคุณเรืองจริงๆ และคุณเรือง เขียนพินัยกรรมนั้น จริงๆ
แล้วอันที่ทุกคนได้หลังงานศพคุณตา คุณหญิงยาย ก็ปลอมมันขึ้นมาหลอกเราใช่ไหมคะ
อย่างแป๊ด
นี่พอ เราเสียเวลากันมาเยอะแล้ว รีบๆอ่านพินัยกรรมของคุณพ่อเถอะจะได้รู้สักทีว่าคุณพ่อยกมรดกให้ใคร
ข้าพเจ้า นายเรืองปานบดี ในขณะที่ข้าพเจ้าเขียนพินัยกรรมฉบับนี้ ข้าพเจ้ามีสติสัมปชัญญะปกติทุกประการ พินัยกรรมฉบับนี้ พ่อเขียนขึ้นมา2ฉบับ ฉบับหนึ่งฝากไว้ที่ทนายประจำตระกูลของข้าพเจ้า ส่วนอีกฉบับ ขอฝากไว้ที่พริม หลานสาว ในกรณีที่พ่อเสียชีวิตลง พ่อขอยกสมบัติทั้งหมดของตระกูลปานบดี ให้กับ
ฉัน
ฉัน
ฉัน ฉัน ฉัน
ชั้นไหนล่ะครับ ตกลงใครจะเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิ
ขอโทษด้วยนะ จังหวะมันมา หนูพริม ต่อด่วนเลยลูก
ในกรณีที่พ่อเสียชีวิตลง พ่อขอยกสมบัติทั้งหมดของตระกูลปานบดีให้กับ